สวัสดีครับผม มาตอนกลางคืนครับ มื้อนี้ได้มาเป็นหมอทำคลอดเฝ้าคลอดหมูครับผม หลังจากเมื่อวานนี้ที่แม่นี่จากคลิปนั้นนะครับ แม่นี่ได้สิบ สิบโต ออกสิบเอ็ดตายตัวหนึ่งเหลือสิบ แม่นี่ออกมื้อนี้ มื้อนี้วันที่สิบหกครับ ได้ สิบสองโต ออกสิบสามตายตัวหนึ่ง เหลือสิบสองก็เลยมาปล่อยกินนมหมูเด็กน้อยมันก็จั่งซี้แหละครับ บ่รู้เรื่องรู้ราวหยังครับ โตญาติก็ญาตินมกันอยู่นี่ครับนี่ แย่งชิงกันอยู่นี่ มันทันได้รู้จักนมครับ มันอยากญาติกันซื่อซื่อครับ ทันได้รู้จักนม อันนี้ก็บ่ทันได้รู้จักนม จับใส่แล้วก็ อันนี้บ่ได้ใส่ห้องคลอดนะครับนี่ แม่ก็รู้รู้ดอกครับ อืม เหยียดพลิก อันนี้ผมก็มาเบิ่งแค่ว่า ห่ามันทับลูกทับหยัง เพราะว่ามันบ่ทันได้แข็งครับ อืม จั่งซี้ล่ะครับ ก็บ่ บ่งามปานใดดอกครับหมู อันนี้ทับ ทับหูขาวมันก็เลยออกมาแดง ออกมาสีแดงสีขาวครับ สรุปแล้วว่าแม่นี่สิบสองตัว นมมีสิบสองนม สิวุ่นวายบ่วุ่นวายจั่งซี้ล่ะครับ มื้อนี้ก็บ่ทันได้รู้จักนมปานใด ก็บ่ทันได้แข็งปานใด เพราะว่าออกช่วงบ่ายบ่ายครับ บ่ายสองบ่ายสามนะครับ อืม แม่มันก็พลิกดีดีดอกครับ พลิกให้ลูกกินนม นั่นมันก็บ่ทันได้รู้จักนม โตกินนมต่ำนมเทิง ก็ต้องดูแลแหน่นะครับ เพราะว่ามันก็บ่ทันได้แข็งเนาะ เทิงบ่ได้อยู่ในห้องคลอด สองสามมื้อก็น่าจะปล่อยได้ดอกครับ หมู่นี้นี่มันเป็นนิสัยของมันเด้อครับ นี่ สองตัวนี้ญาติกันนี่ หมู่นั้นนอนเซยอยู่ เพราะว่าน้ำนมบ่ทันได้ห้าว แม่ทันได้อืดให้กิน อืม หมู่นี้ก็ญาติกัน ทันได้รู้จักนม จักสามมื้อสี่มื้อนะครับ ค่อยสิรู้จักนมได้ ก็สิปล่อยไว้ได้เลย ญาติกันครับ มันรู้จักนม นี่ครับ ดูแล ถึงแม้เดี๋ยวนี้ราคาหมูถูกก็เหลือโตนคือเก่าครับ ถูกคักพี่น้องเอ้ย นอนให้ลูกกินนมครับ ดีคักอยู่ครับ นั่นก็นอนดีครับ ออกคนละมื้อนะครับ แม่นั่นออกสิบสี่ แม่นี่ออก โอ้ แม่นั่นออกสิบห้า แม่นี่ออกสิบหก ว่าผมถ่ายนี่ถ่ายมื้อวันที่สิบหก ตอนกลางคืนครับ เพิ่งจับให้กินนม สองเที่ยนี่นะครับ เพิ่งออกตัดแขวตัดหาง ออกมาก็ตัดแขวตัดหางให้ แล้วก็ปล่อยใส่นม นี่ครับเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้สิบสองตัวมีหมูแม่อยู่สามตัว สามตัวแล้วครับมีตัวแม่อยู่ อ้าวดื้อเป็นหยังอีกเนาะ หมูบ่รู้เรื่องจั่งซี้ล่ะครับ อันนี้สิบสองตัว มีหมูแม่อยู่สามตัว มีแม่อยู่สามตัวครับ อันนั้นสิบตัวมีหมูแม่อยู่สองตัว นี่ครับความวุ่นวายครับผม ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ออกลูกใหม่นะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจวด้วยครับคลิปบ้านๆครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ